ง่าย เชื่อคนง่าย เวลาคนมาหลอกว่ารักก็เชื่อเขาว่ารักนะ เวลาเขามาพูดว่าโกรธเกลียดยังไงก็เชื่อเขาว่าโกรธเกลียดอย่างนั้น ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์มักไม่ค่อยมีสติปัญญาเป็นของตัวเองเท่าไหร่ มักจะมีแต่คนจูงๆไปอย่างเงี้ยนะ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนมีสติปัญญาน้อย เวลาโกรธก็โกรธมาก แล้วก็ไม่ค่อยหายเร็ว เวลาคิดอะไรก็จะคิดมาก แล้วก็ไม่ค่อยใช้สติปัญญาเท่าไหร่ ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์จึงต้องใช้ปางรำพึง ปางรำพึงนี่มาจากไหน มาตอนที่พระพุทธเจ้าจะไปโปรดสอนนะคะ เวไนยสัตว์นะคะ เพราะตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าเกิดความเบื่อหน่าย ไม่อยากไปสอนมนุษย์เลย เพราะว่าการสอนมนุษย์เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมนุษย์มีกิเลสหนาปัญญา ควาย กิเลสหนาปัญญาหยาบ ไม่ใช่ปัญญาควายนะ กิเลสหนาปัญญาหยาบ พระพุทธเจ้าก็เลยรู้สึกทรงเบื่อหน่ายเหลือเกินกับการสอนอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ด้วยข่ายพระญาณนะคะของพระอินทร์นะคะ ก็เลยการคิดของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยดังไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์กับพระพรหม หลังจากนั้นนะคะ พระพรหมก็เลยลงมาจากสวรรค์ของพระองค์ แล้วก็มาขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็เลยทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าด้วยคำว่า พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลี เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยพระพรหมลงมาก็เลยพูดคำนี้ว่า มนุษย์ทั้งหลายยังมีกิเลสอยู่ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงโปรดล้างธุลีนี้แก่หมู่มวลมนุษย์ตามบุญวาสนาบารมีของเขาเหล่านั้นเถิดนะคะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยทรงแบ่งมนุษย์นะคะ ว่ามนุษย์มีปัญญามากต้องเป็นอย่างไร มีปัญญาน้อยต้องเป็นอย่างไร ก็เลยไปแบ่งด้วยแบบไหนคะ บัวสี่เหล่า เห็นไหม โคลนตมกำลังเงยขึ้นมากำลังจะพ้นน้ำแล้วก็พ้นน้ำแล้วนะคะ บัวสี่เหล่านั่นเองนะคะ ดังนั้นบัวสี่เหล่าจึงถือว่าเป็นเกณฑ์ในการโปรดคนว่าคนมีปัญญามากอยู่ในระดับไหนนะคะ ดังนั้นปางรำพึงนี้นะคะ เป็นปางที่พระพุทธเจ้ารู้สึกว่าจะไปโปรดคนดีไหมนะ ดีไหม ปางนึกคิด ดังนั้นปางรำพึงจึงต้องมาถือเป็นลักษณะของคนเกิดวันศุกร์ อย่าไปเชื่อคนง่าย อย่าไปฟังคนเร็ว อย่าไปด่วนตัดสินอะไรประมาณลักษณะอย่างเนี้ย ต้องมีความเข้มแข็งเป็นของตัวเอง จนสุดท้ายนะคะ พระปางวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนดวงแข็ง เป็นคนมีเทวดารักษา เป็นคนมีเทพรักษา และคนเกิดวันเสาร์เนี่ยมักเป็นคนทำคุณกับใครไม่ขึ้น แต่ได้รับการยกย่องนะคะ เชิดชูจากคนรอบข้าง ดังนั้นคนเกิดวันเสาร์ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นคนดวงแข็ง แล้วก็มีทรัพย์มาก มีบริวารมากที่มาจากสติปัญญา แต่ มักเสียอย่างหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวมักจะเป็นอะไรคะศัตรูคู่อาฆาตนะคะเพราะว่าไม่ดีเท่าไม่เด่นเท่าไม่รวยเท่าก็เลยเกิดความอิจฉาริษยานั่นเองดังนั้นคนเกิดวันเสาร์จึงถือว่าได้พระพุทธรูปปางอะไรคะปางนาคปรกไปนะคะเพราะพระพุทธเจ้าแม้แต่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วแต่เมื่อเกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์ก็ยังต้องอาศัยบุคคลอื่นมาเกื้อกูลแม้แต่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในขณะที่มีพายุนะเข้ามาแล้วก็ฝนตกตลอด7วัน7คืนปรากฏว่ามีพญานาคมุจลินนะคะขึ้นมาจากแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็มาเกี้ยวนะคะที่จริงไม่ใช่พระพุทธเจ้านั่งอยู่บนนาคไม่ใช่นะพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนดินเรานี่แหละธรรมดาแต่งูเนี่ยลักษณะเหมือนงูอนาคอนดาอ่ะตีไปเหมือนงูอนาคอนดานะก็มาเลื้อยเลื้อยมาแล้วก็มาพันพระพุทธเจ้าสูงระหว่างอกนะคะสูงขึ้นระหว่างอกในคัมภีร์ว่าสูงขึ้นระหว่างอกนะคะเป็นงูตัวงูนะคะเพราะงูใหญ่เนาะ7รอบนะคะ7ขดนะคะแล้วหัวของงูนั้นก็เลยเอามาแผ่อยู่ข้างบนศีรษะของพระพุทธเจ้าเพราะเวลาฝนตกลงมาตลอด7วัน7คืนพระพุทธเจ้าก็เลยไม่เป็นอะไรเพราะเป็นกายสังขารของมนุษย์ก็เลยรู้สึกอบอุ่นเพราะว่างูตัวนี้น่ะมาแผ่พังพานอยู่ตลอด7วัน7คืนหลังจากพายุเนี่ยได้ออกไปแล้วนะคะงูตัวนี้ก็เลยได้เลื้อยลงไปที่แม่น้ำเนรัญชราคืนนะคะงูตัวนี้มีนามว่าพญามุจลินนั่นเองนะคะดังนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามแต่ก็ยังได้รับการปกปักรักษาดูแลจาก พญานาคหรือบุคคลอื่นๆดังนั้นนะคะตัวนี้จึงเอามาสอนคนเกิดวันเสาร์ว่าแม้แต่เราจะเป็นคนเก่งคนเด่นคนดังอย่างไรก็ตามแต่เราก็ไม่สามารถที่จะมองข้ามคนรอบข้างของเราได้เลยต้องให้ความสำคัญกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะเราจึงจะเป็นผู้ที่มีกัลยาณมิตรที่มั่นคง เราจึงจะเป็นผู้ที่มีเพื่อนที่ดีแล้วก็เราจึงจะ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ไปสู่ตำแหน่งที่สูงแล้วก็มั่นคงกับเราได้นั่นเองอันนี้ก็คือบทบาทสำคัญความเป็นมานะคะ information introduction you can conclusion คุณสามารถที่จะสรุปพระพุทธรูปทั้ง7นี้ว่าอย่างไร วันจันทร์ปาง อะไรคะ ปางห้ามญาติ ปางห้ามญาตินะคะ ปางห้ามญาติที่สองปางสีหไสยาสน์ที่สามปางบิณฑบาตที่สี่ปางนั่งขัดสมาธิที่หกปางรำพึงที่เจ็ดปางนาคปรก อาทิตย์นะคะปางถวายเนตร ปางถวายเนตรยืนพูดง่ายๆก็คือท่าแบบนี้กับท่าแบบนี้เหมือนกันเหมือนกับรำพึงอ่ะแต่ว่ารำพึงแบบนี้เหมือนลักษณะคิดไตร่ตรองนิดหนึ่งแต่แบบนี้ก็คือให้เกียรติคนอื่นเห็นไหมคะลักษณะคนต้องให้เกียรติคนอื่นเขานะคะเห็นคนอื่นเสมอตนเห็นคนอื่นนะคะเท่าตนให้เกียรติคนอื่นเสมือนตนนะคะให้เกียรติคนอื่นเท่าตนเองนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ